สวัสดีค่ะ Bonjour Bonjour tout le monde <laughs> ตอนนี้นะคะติ๊กอยู่ที่บ้านแม่นะคะ แล้วก็ มาดูแม่ห่อขนมนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มมัดใบมะใบมะพร้าวแบบนี้นะคะ ซึ่งข้าวต้มมัดนี้นะคะ เขาจะห่อในวันที่ วันที่มีความสำคัญทางพุทธศาสนานะคะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะวันแล้วก็ในวันเข้าพรรษานะคะ ในภาษาฝรั่งเศสก็คือ Carême bouddhiste นะคะ Carême bouddhiste นะคะ Buddhist ก็คือ Buddhism อะค่ะ ก็คือชาวพุทธนะคะ Carême bouddhiste ก็คือวันเข้าพรรษาค่ะ บ้านเรานะคะก็จะทำขนมจากใบมะพร้าวหรือไม่ก็ใบตองค่ะ